เฮ้ยดีใจอ่ะ ชอบเพลงนี้ เพลงอะไรอ่ะ โรยบอยปะ
เอาละครับคนที่ได้เพลงนี้ไปคือ V5
เฮ้ยเจ๋งงานยากเลย ได้ข่าวว่าเนื้อรัวมากเลย
และคนที่จะมา battle เพลงสารวันของโจอี้บอยกับ V5 คือ
เชื่อ ฮึบ
V9 ลูกนิกเจอเพลงไว V9 ครบแล้ว
ทำโพสแล้ว
น้องนิกจะแพงไปเนาะ ฆ่าอะไรไหมพี่
V9 และ V10 ได้ครบแล้วนะครับ
พี่จะฆ่าหนูอะไรไหม พี่จะฆ่าหนูได้ไหมคะ
เอาละครับมา ทุกคนถอยหลังไป V9 มาคอยจับนะครับและเพลงต่อไปเพลง